ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอบคอมเมนต์นี้ที หน้าเด็กใต้แหลงใต้นั่นกันนะ แล้วผมออกมาแหลงเรื่องไหน ผมถามเลย มันไม่ได้เรื่องใหญ่โตเลย เรื่องแค่นี้เอง เหน่งมันแก้ปัญหาไม่ได้พรือ เรื่องนิดเดียวเอง ถ้าเป็นผมไม่ต้องทำอะไรเลย นิ่งๆ สุขุม เดี๋ยวหล่อเองแหละ คนก็มองกันอยู่ใช่ไหม แล้วผมออกมาแหลงเข้าข้างแต่ว่าเนี่ย แต่อีกฝั่งก็มองผมพรือล่ะ ถ้าผมหนิดกับฝั่งนู้นไหม ผมหนิดบางคน บางคนผมจะรู้จัก จะเคยเจอกัน กับเหน่งผมรู้จัก ผมก็ไม่เคยเจอกันกับเหน่ง แต่อันนั้นเหน่งก็คนบ้านเดียวผม แล้วผมออกมาแหลงเรื่องอะไร ซึ่งเรื่องแค่นี้เหน่งแก้ปัญหาไม่ได้เหรอ เรื่องเล็กนิดเดียวใช่ไหม แล้วผมออกมาแหลง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งหาว่าผมเสือกแล้วผมยุ่งเลย <laughs> ใช่ไหม นี่มันโลกภายนอก ผมไม่สามารถที่ว่าอีไปสั่งเหน่งได้เลย สั่งอีกฝั่งได้ว่าหยุด คือผมไม่สามารถไปนี่ใครได้ใช่ไหม ออกมาโลกภายนอกแล้วต่างคนต่างดูแลตัวเองกันใช่ไหม ผมไม่ได้ก้าวข้างใคร ไม่ได้ก้าวข้างใคร สิ่งที่ผมแหลง แหลง แหลงทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเห็น ที่ผมไม่เห็น ที่ผมไม่หาญแหลงอยู่แล้วใช่ไหม ผิดถูกก็ว่ากันไปตามเกมใช่ไหม อย่างเรื่องแค่นี้เอง เรื่องเล็กนิดเดียวเอง น้องเชื่อพี่นะ ไม่ต้องทำอะไรเลย นิ่งๆ สุขุม เดี๋ยวก็หล่อเอง แค่นั้น เชื่อ แต่มันไม่ใช่ว่าหน้าใหญ่โต มันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยจริงๆ เรื่องเล็กนิดเดียว ถามแลเหน่งว่าเรื่องเล็กไหม เรื่องเล็กนิดเดียว อันนี้น้องลองอย่าไปมีอารมณ์ร่วม อย่าเราแค่คนฟังแล้วก็พิจารณาทุกอย่าง เชื่อพี่ โอเคนะน้อง เข้าใจพี่นะ ครับ สวัสดีครับ